สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ก็คนรีวิวก็คือผมบอสนะครับ คนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับน่าจะเป็นน้อยมากๆนะครับ ที่ผมหยิบนาฬิกาผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะ ที่ผมอยากแนะนำมาเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะครับ ผมไม่ค่อยแบบหยิบนาฬิกาผู้หญิงมารีวิวสักเท่าไหร่ เนื่องจากรุ่นที่มันเป็นของผู้หญิงเนี่ย ของทาง seiko เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าผู้ชายนี่ยอมรับได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่มันก็มีออกมาเรื่อยๆ แต่การโปรโมตต่างๆเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกาเนี่ยมันก็จะ ให้ชื่อว่าผู้ชายเนี่ยจะนิยมมากกว่านะครับ แต่จริงๆผู้หญิงก็สนใจเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนาฬิกาอัตโนมัติผู้หญิงหน้าดำซึ่งผมบอกเลยว่าต้องชอบแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับก่อนแกะกล่องนะครับ ตัวกล่องของเขาเนี่ยจะเป็นนาฬิกาแบบ seiko 5 ธรรมดานะครับ ก็คือกล่องของเขาเนี่ยจะเป็นกล่อง ขนาดเล็กนะครับ ที่มีตัวหุ้มมาแบบนี้นะครับ ใครที่เคยเห็นผมรีวิวเจ้าตัว ราคาไม่แพงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นกล่องแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนใบประกันแล้วก็คู่มือนะครับ จะได้เป็นแค่เล่มตัวนี้มาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีใบประกันให้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บอกว่าร้านไหนขายนะครับ ตัวเลขตัวนี้นะ ตัวเลขตัวนี้เราจะไม่มีเขียนเอง แล้วก็จะ ไม่มีลงอะไรทั้งนั้น จะมีเป็นแบบคล้ายๆ เป็นตัวปั๊มสีดำนะครับ เป็นหมึกจากทางศูนย์ไทยนะครับ ปั๊มมาให้ แต่ละเลขก็แต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เวลาซื้อก็จะลงรายละเอียดวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตัวนาฬิกานะครับ ก็เราไปดูกัน นะครับ ดูนะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ เป็นอัตโนมัติที่เรือนเล็กมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องมาวาง เราไปดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสว่า SYMK17K1 นะครับ หลายคนถามว่า K1 กับไม่ K1 มันต่างกันยังไง จริงๆมันไม่ต่าง มันคือตัวเดียวกันนะครับ บางที่เขาก็จะใส่ บางที่เขาก็จะไม่ใส่ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเรื่องตัว K1 สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น K1 ที่เฉยๆกับไม่มีเนี่ย ก็คือรู้ได้เลยว่าเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็น K2 K3 เนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับ ก็เป็นการบ่งบอกว่ามันจะมีลักษณะตัวเรือนที่เหมือนกัน แต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบของสายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นไปได้ ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 4,000 นะครับ ซึ่งจัดว่าราคาน่าสนใจมากนะครับ เรามาดูตัวเรือนกันนะครับ ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วยังไงนะครับ เราไปดูขนาดตัวเรือนของเขากันก่อนนะครับ ตัวนี้ขนาดตัวเรือนของเขาจะอยู่ที่ นี่คือขนาดตัวเรือนนะ ไม่ใช่ขนาดหน้าปัด นี่นะครับ จะอยู่แค่ 25 เองนะครับ 25 เองนะครับ แล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ 10 นะครับ หนาประมาณ 10 หูสายของเขานะครับ จะอยู่ที่ 12 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเรือนที่ผู้หญิงนะครับ ผมบอกเลยเป็นเรือนที่จิ๋วมาก แล้วก็ ทำมาเป็นระบบอัตโนมัติเครื่อง 7S นะครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาเครื่อง 7S นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะลงไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาหลังแบบทึบนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นนาฬิกาแบบ เรือนนี้ก็คือใส่รูได้เลยนะครับ เป็นฝาหลังแบบทึบ แล้วก็ฝาเกลียว ซึ่งถ้าเป็นในคู่มือเขาจะบอกว่า30 เมตร หรือว่า 50 เมตรนะครับ จริงๆก็ใกล้ๆเคียงกัน แต่ตัวเนี้ยเราสามารถใส่อาบน้ำหรือว่าใส่ว่ายน้ำได้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่แบบเม็ดเนี่ยต้องปิดหมดอย่างนี้นะครับ กดสุดนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดออกมา1ล็อกเนี่ย แค่ใส่ล้างมือมันก็น้ำเข้าได้แล้วนะครับ แต่วันนี้คู่มืออาจจะบอกแค่ 50 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ซึ่งสำรองพลังงานอยู่ที่ประมาณเกือบๆ40 ชั่วโมงนะครับ 30 นิดๆนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานทุกวันแล้วนะครับ ก็ใครที่แบบอยากได้นาฬิกาผู้หญิงเรือนเล็กๆใส่นะครับ แล้วก็หน้าดำนะครับ ดูแบบ ไม่ค่อยแฟชั่นเท่าไหร่ แล้วก็เหมาะกับใส่ทุกวันเนี่ย เรือนนี้ผมก็แนะนำมากๆนะครับ เพราะว่าเรือนนี้เนื่องจากเจ้าตัวลูมิไบต์หรือพรายน้ำเนี่ยที่ชัดแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ยังแสดงเจ้าตัววันวันที่ด้วยนะครับผม นี่นะครับก็คือแสดงวันวันที่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เรือนเล็กแค่นี้นะครับ ทุกอย่างจะอยู่ในแค่นี้เองนะครับผม ก็เป็นหนึ่งเรือนที่น่าสนใจแล้วก็ น่า จะถูกใจคุณผู้หญิงนะครับเรือนนี้ ตัวสายก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ บานพับเป็นแบบบีบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องมางัดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันการทำงานของบานพับก็จะยืดอายุการใช้งานได้เยอะนะครับผม เนื่องจากเป็นแบบบีบนะครับผม แล้วใครที่แบบอยากถนอมบานพับเข้าไปอีกนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ยนะผมแนะนำเทคนิคนะ ก็เปิดเสร็จใช่ไหม เวลาเรากดลงไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอย่ากดแบบนี้ แต่จริงๆก็แบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยกดบีบไปด้วย แล้วก็กดเข้าไปแล้วค่อยปล่อย แบบเนี้ยมันจะทำให้บานพับหรือว่าไอตัวเม็ดตรงเนี้ยมันทนมากๆ คือ ถ้าทำแบบที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ผมกล้ารับประกันเลยบานพับเนี่ยจะอยู่ได้เกิน 20 ปีแน่นอนนะครับผม สแตนเลสก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัดสายได้อยู่ประมาณเนี่ยนะครับ 3-4 ข้อต่อด้านนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเพียงพอละนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบเล็กกว่านี้อีกจริงๆเนี่ยก็จะสามารถเลื่อนรูได้ตรงนี้อีก1รูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกลางคืนกันนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผม โอเค เราไปดูกันนะครับ เจ้าตอนกลางคืนรุ่นนี้จะแจ่มแค่ไหนนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้แจ่มมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูนะครับ ทุกตำแหน่งนี้นะครับ เจ้าตัวขีดตัวนี้มันจะแสดงตัวลูมิไบต์หรือว่าตัวที่มันแสดงสารเรืองแสงเนี่ยจะอยู่ปลายของขีดนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ติดผิดอะไรมานะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้อยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเหมือนกันนะ ใครที่ชอบอะไรที่แบบ อย่างเงี้ย นะครับ ที่แบบไม่ได้ดูแบบใหญ่เทอะทะเท่าไหร่ หรือว่าเข็มเนี่ยหรือว่าลูมิไบต์ที่แสดงเนี่ยแสดงแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ฉูดฉาดมากนะครับ ก็แนะนำเรือนนี้เหมือนกันนะครับ คือจริงๆเนี่ยพวกเนี่ย ถ้าเราพูดตามความเป็นจริงตามที่เห็นเนี่ย ถ้าในตอนกลางคืนที่มันมืดจริงๆเนี่ยเราก็ยังจะพอเห็น เจ้าตัวเวลาอยู่นะครับ ที่เราสามารถส่องดูได้นะครับ แต่พวกเนี้ย มันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือพูดตรงๆเลยมันไม่ชัด แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันชัดจริงๆเนี่ยมันต้องมืดจริงๆอย่างตอนเนี้ยแล้วก็เพิ่งผ่านแบบเจ้าตัวหรือว่าใส่เนี่ยผ่านเจ้าแสงอาทิตย์หรือว่าแสงห้องมาหมาดๆแล้วมาเข้าที่มืดทันที แต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยู่ในที่มืดอยู่แล้วแล้วออกมาใส่เงี้ยบางทีเนี่ยสารลูมิไบต์พวกนี้มันอาจจะยังไม่ดูดแสงเต็มที่ มันก็อาจจะไม่แจ่มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม แต่ว่ามันใช้งานได้ไหมกลางคืนรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆ ก็ถือว่าชัดมากๆนะครับผม ก็ประมาณหนึ่งนะไม่ถึงกับแต่มันก็ไม่ถึงกับเหมือนพวกนาฬิกา diver นะ ถ้า diver นี่คือจะชัดมากๆนะครับผม อันนี้ก็พอแบบว่าพอได้อยู่นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับลูมิไบต์หรือว่าพายน้ำนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ SYMK17 นะครับ ซึ่ง ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่ก็ถือแบบไม่หวือหวาจนเกินไปนะครับ ก็เหมาะกับ การใช้งานนะครับ โอเค วันนี้ผมฝากเจ้าตัว นาฬิกาอัตโนมัติของผู้หญิงไว้ด้วยนะครับ กับเจ้ารุ่นนี้นะครับ SYMK17 นะครับ K1 นะ ก็ ตัวนี้ก็เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ประกันเครื่อง 1 ปีนะครับ ถ้าใครที่สั่งซื้อเนี่ยก็สามารถตัดสายไปได้เลยนะครับ ผมก็จะตัดสายให้แล้วก็เวลาถึงบ้านเนี่ยเราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อฝากแฟนก็ อาจจะบอกขนาดข้อมือมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมตัดไปให้นะครับ โอเค วันนี้ผมบอสจาก Wimol Tapae หรือว่า wimolwatch.com ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรก็สามารถโทรมาถาม Line มาถามได้หมดเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ